ก็จะมาฆ่าบอสทุกตัวนะฮะ ซึ่งผมแบบมันเบื่อ ผมก็เลยแบบเล่นจนจบแล้ว แต่มันก็มีระดับยากนะฮะ ตอนแรกอยู่ปกติ แล้วต่อไปก็ถึงระดับยาก บอสทุกอย่างก็เหมือนเดิมฮะ แค่เพิ่มระดับความยาก โอเค เราจะมาเล่นแบบปกติ ผมจะฆ่าบอสทุกตัวนะฮะ <coughs> เราจะมาฆ่าบอสทุกตัวกัน มาเริ่มต้นด้วยบอสแมงมุม บอสแมงมุมบอสยิงนัดเดียวก็ตาย ง่ายๆ โอเคนะ นี่ฮะ บอส หวังว่าคนที่เกลียดแมงมุมจะไม่หนีไปนะ ไม่ผม ผมก็ไม่สน ต่อไปบอสตัวต่อไป บอสอะไรไม่รู้ แต่ตัวนี้ไม่ค่อยน่าเกลียดเท่าไหร่ ดูเท่มากกว่า โอเค นี่บอสอย่างเท่ บอสอะไรไม่รู้ อ่านชื่อไม่ทัน และอ่านไม่ออกด้วย อุ๊ย ตายง่ายมากเลย บอสตัวที่สามนี่แหละ ตายยาก ตายยากขึ้นมาหลายหมื่นเท่า ซึ่งบอสตัวนี้ก็อย่างเท่เลย เรียกว่าก็รู้แล้วว่ามันเท่ขนาดไหน ซื้อเพิ่ม เรามาขาย ขายทั้งหมดนี่ได้แค่ 2,000 บาท 2,000 เพชร ฮะ เนี่ย ขายทั้งหมด กดให้หมดเลย นี่ราคาเป็นหมื่นแล้ว นี่ ขายให้หมดเลย เรียบร้อยต่อ โอเค ไปเล่นกัน นี่คือบอสที่เท่ที่สุดที่ผมเคยเห็นมา และบอสตัวสุดท้ายคือบอสที่น่าเกลียดที่สุด ขนาดตัวธรรมดายังตายยาก สภาพบอสจะขนาดไหน นี่บอสอย่างเท่ ตีก็ตีไม่โดน
This is where you die.
เรียบร้อย สองตัวสุดท้ายคือตัวที่ขยะแขยง มาต่อไปตัวนี้ ใกล้จะถึงตัวที่น่าเกลียดที่สุดแล้ว นั่นก็คือบอสตัวต่อไปนั่นเอง ซึ่งคลิปนี้อาจจะไม่ได้ไลค์เยอะก็เพราะคลิปสั้นนะ ได้ดาบ นี่ ดูน่าเกลียดแล้วก็ดูเท่ไปอีกแบบหนึ่ง ตั้งสกิลอยู่ มันก็เท่แล้ว ความธรรมดามันก็เท่ไปแล้ว โอเค ตัวที่ขยะแขยงที่สุดนะฮะ แต่ยังไงมันก็ไม่ได้ขยะแขยงนะ โอเค มาดูนะฮะ มันก็ไม่ได้ขยะแขยงมาก ก็อัพ รัวๆ นี่ฮะสภาพ ขยะแขยงพอนะ ถ้าเราไม่ตกใจ โอ้ยฟอง เออ โอ้ย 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 ฟอง โอ้ย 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 การสู้ครั้งแรกมันไม่ได้ยากขนาดนี้ โอ้โห skill นี่ ก็ประมาณนี้นะฮะ ซึ่งก็ ผมเลเวลเลย 15 แล้ว ซึ่งก็ได้ตัวใหม่มาแล้วนะฮะ ผมได้ตัวใหม่มาแล้ว ถ้าทุกคนอาจจะยังไม่รู้ ตัวนี้ต้องการเวล 15 ตัวนี้ต้องการเวล 25 ส่วนตัวนี้ต้องการเวล 35 นะฮะ ทุกคนยังดูไม่ออกไง เนี่ย มันเขียนว่า LV ที่ต้องการ 35 ซึ่งตัวนี้นะฮะ ได้มาใหม่ ซึ่งทุกคนได้ตัวใหม่มาแล้วนะฮะ อย่าเพิ่งตกใจไป มันรีเซ็ตหมดใหม่ แต่เราสามารถกดไปที่ตัวละครกลับไปได้นะฮะ อย่าตกใจนะ มันก็จะเริ่มใหม่หมดเลยนะ เริ่มใหม่หมดเลย แต่เราก็สามารถกลับไปตัวเก่าได้ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูสักหน่อย ว่า skill ตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะ นี่แปลงร่าง ไม่มีใครก็ได้เข้ามาได้นะ skill แรกก็อยู่จริงๆ ถ้ามันมาอย่างนี้นะฮะ เอาเถอะ เอาได้ skill ใหม่มา เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะมา รีวิวตัวนี้นะฮะ <coughs> ต่อไปก็จะมาทำตัวนี้จริงๆจังๆนะฮะ โอเคก็